รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางกรรณิกานาดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนเดื่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี กระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายบุคคล ในทุกภาคเรียน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาแผนสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการตรวจสอบคุณภาพสถานศึกษา เป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานต้นสังกัด บริหารจัดการสถานศึกษาโดยยึดระเบียบกฎหมายข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพ บริหารแบบมีส่วนร่วม ในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษาในการพัฒนา ลดภาระงานครู ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาด้านดิจิทัล ส่งผลให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดตั้งเครือข่าย ผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน พานักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ เช่น วัดป่าบ้านกกสะทอน วัดบ้านโนนเดื่อ ประสานความร่วมมือชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ได้ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองทางวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก ได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการบริหารสถานศึกษา และถ่ายทอดให้ครูบุคลากรในสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ หนึ่ง การส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning มีวิธีการจัดการเรียนรู้หลายรูปแบบ เช่น การสอนแบบหน่วย การสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง การสอนแบบโครงงาน ซึ่งสถานศึกษาต้องให้ความสำคัญกับเด็กปฐมวัย ให้สมกับเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ วิธีการเรียนรู้ในช่วงวัยนี้จึงมีความสำคัญมาก เพราะจะส่งผลต่อทัศนคติการเรียนของเด็กไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ โดยโรงเรียนบ้านโนนเดื่อ มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงงานเป็นฐาน ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้ชนิดหนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม สภาพแวดล้อมการบริหารเป็นปัจจัยสำคัญ ต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การมีห้องเรียนที่สะอาด อาคารสถานที่สะอาดและปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอ ทำให้นักเรียนดำเนินชีวิตอยู่ในสถานศึกษาได้อย่างมีความสุข